สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญหลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็นปีสองห้าสองหกนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญบล็อกคอติ่งคางแตกบ่าขีดนะครับ เป็นเหรียญที่นิยมและมีประสบการณ์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับ เรามาดูโดยรวมของเหรียญกันก่อนเลยนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญนี้จะค่อนข้างส่องดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่าชุบนิกเกิลมาจะมีการสะท้อนของแสงที่ค่อนข้างสูงนะครับเราต้องหาเหลี่ยมมุมและแสงให้ดีนะครับ ถึงจะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ เอามาเข้ากล้องกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ วิธีจุดสังเกตเหรียญนี้นะครับ หลักการง่ายๆคือพยายามสังเกตนะครับว่าเหรียญต้องไม่บวมนะครับ หนาบางได้ครับ หนาบางกว่ากันได้เล็กน้อยนะครับ แต่เหรียญจะต้องไม่บวมนะครับ ไม่บวมนูนออกมานะครับ สังเกตนะครับ เหรียญจะต้องไม่บวมนะครับ ถ้าบวมจะมีความนูนออกมานะครับ จะมีความนูนออกมานะครับ สังเกตเหรียญไม่บวมนะครับ ด้านหน้านะครับ เรามาดูรายละเอียดกัน อ่า เหรียญนี้จะเป็นเหรียญบล็อกวัดนะครับ วิธีแยกบล็อกวัดหลักการง่ายๆเลยนะครับ ก็คือดูตรงตัวยันตรงนี้นะครับบล็อกวัดจะนูนออกมานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นี่นะครับ จะมีความนูนนะครับ ส่วนถ้าเป็นบล็อกกองกระสาบนะครับ จะเรียบไปเลยนะครับ อันนี้คือวิธีแยกคร่าวๆก่อนนะครับ ให้รู้ก่อนว่าเหรียญนี้คือเหรียญบล็อกวัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวยันจะนูนออกมานะครับ ทั้งแท่งนี้ครับ จะนูนออกมานะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกวัดนะครับโอเคนะครับ ดูรายละเอียดตั้งแต่หูเหรียญนะครับ ลักษณะหูเหรียญนะครับ หูเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวยัน ความคมชัดนะครับ ด้วยเพราะเป็นชุบนิกเกิลนะครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะแสงสะท้อนค่อนข้างเยอะนี่นะครับ ตรงซุ้มลายกระหนกนะครับ จะต้องชัดคมนะครับ ไม่เบลอนะครับ ไปหน้าหลวงพ่อนะครับ ชัดคมนะครับ กระหนกด้านหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมเป็นแท่งนะครับ มีรายละเอียดการแกะนะครับ ตัวต่อยันนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือ ชัดคมนะครับ ไม่เบลอนะครับ บริเวณใต้ฐาน จะมีเส้นแตกยื่นออกมานะครับ บริเวณนี้นะครับ สำหรับบล็อกนี้นะครับ จะมีเส้นแตกยื่นลงมาบริเวณนี้ นี่นะครับลายกนกคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ฐานบัวใต้ล่างคมนะครับ ไม่เบลอนะครับ เหรียญมีความสวยงามมากนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้เลย นี่นะครับ ลึกๆคมๆนะครับ ลายจีวรใบหน้า รายละเอียดตัวหนังสือ กระหนกด้านข้างชัดเจนไม่เบลอนะครับ ใบหน้า เต็มนะครับ อันนี้ชุบนิกเกิลชัด แสงสะท้อนก็ค่อนข้าง จะเยอะนะครับ เน้นรายละเอียดคมๆนะครับ ความชัดเจน ตัวหนังสือคมๆนะครับ หูเหรียญนะครับ โอเคครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวตัดนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดของตัวตัดอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ชุบนิกเกิลนะครับ จะมีความเงา ถ้าค่อยๆตีกล้องหามุมแสงที่ดีนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดของตัวตัดนะครับ นี่นะครับ ตัดเป็นธรรมชาติ นี่ครับรายละเอียด กินมาด้านหลัง นี่นะครับ ขอบตัวตัด รายละเอียดตัวตัด รายละเอียดตัวตัดประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต้องหามุมแสงให้ดีนะครับ เนี่ยครับ เป็นลักษณะนี้ ไม่ดี แต่ตำหนิแยกบล็อกบล็อก เหรียญนี้ชัดเจนนะครับ ก็คือจะอยู่ด้านหลังนะครับ ให้สังเกตมาที่ด้านหลังเลยนะครับ ก็คือ สังเกตตั้งแต่หูสังเกตรอยปิ้นนะครับ หูเหรียญด้านหลังนะครับ ปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ หลายคนอาจจะมองว่า ขอบด้านนี้เหรียญคมไม่บวมแต่ทำไมถึงมีการ ลักษณะเหมือนตัวถอดพิมพ์ตรงนี้นะครับ หลายคนจะ จะเอ๊ะตรงตรงนี้นะครับว่า ทำไมถึงมีการถอดพิมพ์ แต่สำหรับตรงนี้นะครับ ผมพบเจอหลายเหรียญนะครับ จากที่เท่าที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่าเกิดจาก แรงปั๊มนะครับของเหรียญทำให้เกิดขอบตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นบล็อกนี้ส่วนใหญ่แล้วที่เจอมาพบเจอมาก็จะ มีรายละเอียดขอบที่ขึ้นลักษณะนี้นะครับ เท่าที่พบเจอมาหลายเหรียญไม่ใช่เหรียญเก๊นะครับ ก็ก็จะมีขอบตรงนี้ขึ้นนะครับ เกิดจากแรงปั๊มนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตโดยรวมแล้วความคมและเหรียญไม่บวมนะครับ ให้จุดสังเกตโดยรวมนะครับ แล้วมีตำหนิตรงนี้ขึ้นมานี่ เป็นข้อสังเกตเลยนะครับ ที่จะทำให้พิจารณาว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ เพราะเขาจะขึ้นขอบตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับ หลายคนก็จะอาจจะ ตีเป็นเก๊ไปได้นะครับ แต่ตาม บล็อกนี้ที่ผมสังเกตมาหลายเหรียญแล้วก็จะขึ้น ขึ้นขอบจากแรงปั๊มตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนี่นะครับ มาดูตัวหนังสือกันก่อนนะครับ ตัวหนังสือ คมนะครับ เป็นแท่งนะครับ ไม่แบนบี้นะครับ ตัวยันนะครับคม นะครับ ตัวยันคมนะครับ ตัวหนังสือครับเสาห้า ตัวหนังสือคมนะครับ เป็นแท่ง อาจจะมีความไหลของแรงกระแทกของเหรียญนะครับ แล้วจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับบล็อกวัดนะครับ ตรงนอหนู ด้านหลังนะครับคำว่าโสพลนี่นะครับ จะเป็นนอหนูนะครับ ถ้าเป็นบล็อกกระสาบ ด้านหลังนี้จะเป็นนอเนนนะครับ นะครับ จะเป็นนอหนูนะครับ เราไล่ขึ้นมากันเลยนะครับ เรามาดูตำหนิของ บล็อกคาง คางติ่งนะครับคาง อะคอติ่งนะครับ คอติ่งคางแตก บ่าขีดนะครับ เนื่องจากเป็นนิกเกิลนะครับ ก็จะส่องยากนิดนึงนะครับ บริเวณนี้นะครับที่เรียกว่า คางติ่งนะครับ สังเกตนะครับจะมีเนื้อ เนื้อบริเวณนี้ นี่นะครับ เนื้อตรงบริเวณนี้นะครับ จะเรียกว่าคางคอติ่งนะครับ นี่นะครับ ที่เรียกว่าบล็อก คอติ่งนะครับ ส่วนคางแตก คางแตกต้องสังเกตดีๆนะครับมันจะมีเส้นแตกสองเส้น เนื่องจากแสงสะท้อนนะครับตรงบริเวณคางเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ จะมีรอยแตกอยู่เป็นเส้นสองเส้น บริเวณนี้นะครับ บล็อก คอติ่งคางแตกนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็บ่าขีดเรามาดูตรงบ่าหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ บ่าหลวงพ่อถ้าสังเกต เอียงหาองศาดีๆจะเห็นนะครับ ว่าจะมีเส้นขึ้นจากบ่ามาสามเส้นนะครับ แล้วก็จะมีเส้นตัด ลงมานะครับ ต้องหาองศาการ มุมดีนะมุมดีๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็มีเส้นที่ตัดลงมานะครับ แบบนี้นะครับจะเรียกว่าบ่าขีดนะครับ ต้องหาองศา แสง ให้ดีนะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับจะเป็นบ่าขีดนะครับ ครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับ อ่าคอติ่ง คอติ่ง คางแตก บ่าขีดนะครับ โดยรวมนะครับดูด้านหน้า ดูด้านหน้าคมนะครับดูด้านหน้าคมคม อ่าตรงยันนี้นูนนะครับเรียกว่าบล็อกวัดนะครับ ขอบข้างนะครับสังเกตดีๆลักษณะประมาณนี้นะครับด้านหลังหูปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ อ่าตรงตัวเหรียญนะครับจะมีรอย รอยปั๊มนะครับที่เป็นขอบขึ้นมา ของแท้มีนะครับ นี่นะครับเส้นตรงนี้ เป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับ นี่ครับจะมีรายละเอียดตรงนี้ ใบหน้าคมชัดนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ จากการชุบนิกเกิลก็เลย อาจจะทำให้ส่องยากนะครับ ดวงตานะครับใบหน้าคมชัดนะครับ นอนหนูนะครับ ลายจีวรคมชัดนะครับ ใต้คอนะครับเป็นคอติ่งคางแตกและสำคัญก็คือบ่าขีดนะครับ ต้องหามุมทะแยงให้ดีจะเห็นว่าบ่าขีดนะครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ เหรียญใต้ร่มเย็น ปีสองหกนะครับ อีกหนึ่งเหรียญดีน่าใช้นะครับ อันนี้จะเป็นบล็อก คอติ่ง คางแตกบ่าขีดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ